พี่ด้าครับ สวัสดีครับหรือยังเร็ว อุ้ยถอนหายใจเฮือกเลยค่ะทุกคน ดูสิคะ โอ้ โอ้ เตรียมง่วงนอนแล้วค่ะเพื่อนๆ แม่ๆ แพนด้าครับ ด้าครับ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง สบายดีไหม เป็นไงบ้าง น้องซนหรือเปล่า ฮะ น้องซนหรือเปล่า เวลาแม่ไม่อยู่บ้าน น้องซนไหมลูก ฮะ ฮะ ซนไหม น้องซนไหม บอกแม่ที่เร็วๆ ใครซนบ้าง บอกแม่ดิ ฮะ ด้า ด้าซนไหม ใครซน ใครซน ซานต้า ใช่ไหมลูก อ๋อ ซานต้า อ๋อ แม่รู้แล้ว ซานต้าซน แล้วใครซนอีก ใครซนอีกลูก น้องอลิสซนไหม ซนมาก โอ้โห น้องอลิสก็ซนนะคะทุกคน แม็กนัมซนไหม แม็กนัมซนไหม อ่ะ แม็กนัมออกนอกห้องไหม ออกปะ ฮะ อ่ะ ตอบแม่สิเร็วๆเข้า อ่ะ แม่คุยด้วยเนี่ย แม่คุยด้วย อ่ะ แล้วเอาก๋วยจั๊บเข้ามานอนด้วยไหม ก๋วยจั๊บเข้าห้องไหมลูก ก๋วยจั๊บเข้ามานอนในห้องกับพี่ด้าไหม พี่ด้าแกล้งน้องหรือเปล่า พี่ด้าอย่าแกล้งน้องนะ นะ รายงานแม่ค่ะทุกคน พอดีว่า เมื่อวานแม่ไปทำงานเข้ากทม.ค่ะ ไปประชุมงาน ติดงาน แล้วทีเนี้ย แม่ก็บอกแพนด้าว่าแพนด้าเลี้ยงน้องด้วยนะ นี่ พี่ด้าแม่มาถึง พี่ด้าก็จะรายงานแม่ ใครเป็นยังไงยังไง แล้วพี่หมีห้องไหม ห้อง เห็นไหม แล้วพี่ด้าล่ะ พี่ด้านอน พี่ด้านอนหลับไหม หลับ <laughs> แล้วพี่ด้ากินข้าวไหม กิน อ๋อ แล้วหิมะล่ะ หิมะล่ะลูก หิมะนอนอย่างเดียวเลยใช่ไหม เออ <laughs> ทุกคนเอ้ย รายงานคุยภาษาแมวนะ ไปไหน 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 ไปไหนลูก ไปไหน ไปไหน อ่ะ ไปไหนล่ะ อ่ะ ไปไหน อ่ะ เดี๋ยว แม่จะเอาอาหารให้พี่ด้าอีกดีกว่าทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ดูน้องๆแพนด้าก่อนนะคะทุกคน อันนี้ไอตัวแสบค่ะทุกคน เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะ เพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะ ด้ามานี่มาลูกมา ด้า เนี่ย น้องๆแพนด้าพากันนอนซานต้า แล้วก็หิมะนะคะทุกคน ค่ะโอ้โห หิมะแล้วก็นั้นจะเป็นก๋วยจั๊บนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะอันนี้จะเป็นเจ้าก๋วยจั๊บจะเข้ามานอนด้านในแล้วส่วนแมกนัมจะอยู่ข้างบนนะคะทุกคนเดี๋ยวแม่จะเอาอาหารให้แพนด้าก่อนนะคะทุกคนแพนด้าแพนด้ามานี่เร็วๆเร็วๆเร็ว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 มาก่อนเร็วๆเข้ามาเร็ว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 แพนด้ามา เร็ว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  เร็วเร็วลูกมาอาหารเร็ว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  เร็วเข้า เร็ว แม่หลอกแพนด้ามากินอาหารก่อนทุกคนเห็นไหมคะทุกคนแพนด้ากินอาหารก่อนเร็วๆนี่แพนด้าชอบนะคะเพื่อนๆนี่ตอนนี้พี่ด้าไม่ได้กินอาหารเป็นอาหารเปียกน้อยแล้วนะคะทุกคนนี่หัวสั่นเลยค่ะเห็นไหมคะอันนี้แหละแม่ให้กินอาหารนี่นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆไปตามกันมาหรือยังคะนี่ เชียร์แชร์ใช่ไหมคะทุกคนนี่ โฆษณาให้เขาฟรีๆเลยพี่ด้าชอบมากนะคะทุกคนน้องๆที่เด็กๆก็ชอบกันค่ะแต่พี่ด้านี่จะชอบเป็นพิเศษเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวให้นางกินอาหารก่อนนะคะทุกคนนะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนนะฝากติดตามแพนด้าในอีกช่องทางหนึ่งนะคะทุกคนในช่อง TikTok เนาะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ